เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูเกี่ยวกับคำถามตรวจสอบความเข้าใจนะคะ 2.4 ค่ะ ในหน้าที่ 62 ของหนังสือฟิสิกส์ ม.4 เล่มที่ 1 ค่ะ เราก็จะมาดูในข้อที่ 2 กันนะคะ สำหรับในข้อที่ 2 นะคะ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนเลยค่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะบอกว่าการที่ความเร่งมีเครื่องหมายบวก หมายถึงวัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นใช่หรือไม่อย่างไร ในข้อนี้นะคะ พี่เชื่อว่าหลังจากอ่านโจทย์จบแล้วเนี่ย แล้วถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้าของพี่มานะคะ เชื่อว่าน่าจะตอบคำถามข้อนี้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือว่าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่จะทบทวนให้นะ โอเค ก่อนอื่นใช่ไหมคะ น้องๆก็ต้องรู้ว่าความเร่งเนี่ยคืออะไรก่อน งั้นเรามาทวนกันนะคะ ความเร่ง พี่จะเขียนเป็นนิยามสั้นๆเลยนะคะ ความเร่งเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ ความเร่งนะคะคือการเปลี่ยนแปลง ของความเร็ว ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง จากตรงนี้นะคะ น้องๆก็ต้องรู้ว่าความเร็วเนี่ยเป็นปริมาณอะไรคะน้องๆ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ถูกไหมคะ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าปริมาณเวกเตอร์เปลี่ยนแปลงไป ความเร่งเนี่ยที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเวกเตอร์เนี่ย ความเร่งก็ต้องเป็นปริมาณอะไรด้วยคะน้องๆ ก็ต้องเป็นปริมาณเวกเตอร์ ถูกไหมคะ ซึ่งลักษณะเด่นๆของปริมาณเวกเตอร์คืออะไรคะ ลองทวนดูนะ ก็คือต้องมีทั้งขนาด และทิศทาง ทันนะคะ ต้องมีทั้งขนาดและทิศทาง ถ้าหากว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือพิจารณาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนี่ไม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเราได้ concept ตรงนี้แล้วว่าความเร่งคืออะไร น้องก็ต้องรู้สูตรหรือวิธีการหาความเร่งถูกไหมคะ ก็ปกติที่จะใช้เป็น A เนาะ แล้วถ้าหากเราสนใจเป็นความเร่งเฉลี่ยละกันนะคะ ก็คือ AAV นั่นเองนะคะ ก็จะเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงของความเร็วก็คือ delta V ส่วนด้วย delta T ถูกไหม อันนี้ทบทวนสั้นๆนะ น้องเวลาน้องรู้อะไรเนี่ย น้องก็แค่แทนสูตรลงไปเลย แล้วจากนั้นเนี่ยน้องๆก็นำมาหาค่าต่างๆได้ต่อไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ทันนะ โดย เดลต้า V ตรงนี้น้องๆก็ต้องอย่าลืมว่าก็ต้องคิดแบบปริมาณเวกเตอร์นั่นเองค่ะ โอเค แล้วถัดมาพี่ก็ได้ให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับความเร่งที่สำคัญไป3ข้อใช่ไหมคะ เราลองมาทวนดูนะ ข้อสังเกต ที่อยากให้น้องเนี่ย รู้เอาไว้เลยเกี่ยวกับความเร่งนะคะ ก็คือในข้อแรกค่ะ วัตถุนะคะจะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้ว น้องก็ต้องรู้ว่าการที่วัตถุเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็คือเกิดขึ้นเมื่อความเร็วเริ่มต้นพี่ขอใช้เป็นสัญลักษณ์ VI นะคะ ความเร็วเริ่มต้นและความเร่ง พี่ขอใช้เป็นตัว A นะคะ ก็คือความเร็วเริ่มต้นและความเร่ง มีเครื่องหมายเหมือนกันค่ะ มีเครื่องหมายเหมือนกัน หมายความว่าอะไร ถ้าหากว่าทั้งความเร็วเริ่มต้นและความเร่งมีเครื่องหมายเหมือนกัน สิ่งที่เราจะได้ตามมานะคะ ก็คือทั้งสองตัวแปรนี้เนี่ยจะมีทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ ทันนะ มันจะมีทิศทางเดียวกัน โดยตัว VI ตรงนี้เดี๋ยวพี่โน้ตไว้ให้นะคะว่าคือความเร็วเริ่มต้น ส่วน A ตรงนี้นะคะคือความเร่งนะ น้องจะได้ไม่งงตัวแปร โอเค ทันนะคะ จากตรงนี้น้องรู้แล้วว่าถ้าหากมันมีเครื่องหมายเหมือนกัน ทิศทางก็ต้องเป็นทิศทางเดียวกันถูกไหม ทีนี้ถัดมาถ้าหากเรามาสนใจกรณีที่ VI หรือความเร็วเริ่มต้นและความเร่งนะคะ มีเครื่องหมาย ต่างกันหรือตรงข้ามกันค่ะ มีเครื่องหมายตรงข้ามกัน จะเกิดอะไรขึ้นคะน้องๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทิศทางเป็นยังไงคะ ทิศทางจะ ตรงข้ามกันนั่นเอง ทันนะ ทิศทางจะตรงข้ามกัน ซึ่งในกรณีนี้นะคะ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงค่ะ วัตถุนี้นะจะเคลื่อนที่ช้าลง ส่วนข้อแรกเมื่อกี้พี่ลืมเขียนไปนิดหนึ่ง วัตถุจะเป็นยังไงคะ ก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น โอเคนะคะอันนี้คือข้อสังเกตข้อแรกที่พี่ได้ให้ไว้เกี่ยวกับความเร่ง ถัดมาเรามาดูข้อที่2 ข้อที่2นะคะ ก็คือพี่จะอธิบายเกี่ยวกับเครื่องหมายนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาเราคิดความเร่ง เราต้องคิดแบบมีทิศทางใช่ไหมคะ ซึ่งตัวเครื่องหมายบวกลบนี่แหละค่ะ เวลาที่เราคิดเนี่ย จะเป็นตัวบ่งบอก ทิศทางของปริมาณเวกเตอร์นั่นเองค่ะ จดไปนะคะว่าเครื่องหมายบวกลบเนี่ยจะบ่งบอกทิศทาง ของ ปริมาณเวกเตอร์ค่ะ ตรงนี้ทันนะ แต่ถ้าหากน้องอยากรู้ว่า ขนาดของมันเนี่ยเป็นยังไง อันไหนมีความเร่งมากหรือน้อย น้องห้ามดูเครื่องหมาย เขียนไปนะคะว่าถ้าเราจะพิจารณา ขนาด ห้ามดูเครื่องหมายค่ะ เพราะว่าเครื่องหมายเป็นการบอกแค่ทิศทางนั่นเองนะคะ ถ้าหากน้องไปพิจารณาเครื่องหมายได้เนี่ยด้วยเนี่ยน้องอาจจะผิดทันทีเลยนะคะ โอเคนะ พิจารณาขนาดห้ามดูเครื่องหมาย เราจะสนใจ แค่ตัวเลขนะคะ โอเคนะ ถัดมามาดูข้อสังเกตข้อที่3ค่ะ ข้อสังเกตข้อที่3นะคะ ที่พี่จะให้ไว้ก็คือ วัตถุ ที่ มีความเร่งเป็นบวก จริงๆ น่าจะเป็นเฉลยของข้อนี้แหละ วัตถุที่มีความเร่งเป็นบวกนะคะ ไม่จำเป็น ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น เพราะอะไรน้องๆลองย้อนไปดูข้อที่1และข้อที่2ค่ะ จากข้อที่1และข้อที่2เนี่ยพี่ได้อธิบายไปใช่ไหมคะว่าข้อ1เนี่ยการที่วัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นได้นั้นนะคะ ต้องมาจากการที่เครื่องหมายเหมือนกัน และการที่วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงเนี่ย ก็ต้องมาจากการที่ความเร็วเริ่มต้นและความเร่งมีเครื่องหมายตรงกันข้ามกัน ถูกไหม อันนี้คือเร็วขึ้นหรือช้าลงเราจะพิจารณาจากตัวเครื่องหมายว่ามันเหมือนกันหรือตรงข้าม แต่ เครื่องหมายบวกลบตรงนี้มันแสดงถึงอะไร มันแสดงถึงว่าทิศทางของเวกเตอร์นั้นกำลังไปทิศทางไหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะพิจารณาว่าความเร่ง เนี่ยนั้นเนี่ยจะทำให้วัตถุเร็วขึ้นหรือช้าลง เราต้องดูแค่ว่า ความเร็วเริ่มต้นกับความเร่ง มีเครื่องหมายเหมือนกันไหม เพราะฉะนั้นในกรณีที่ถ้าหากความเร่งเป็นบวก ถ้าหากความเร่งเป็นบวก แต่ความเร็วเป็นลบจะเกิดอะไรขึ้นคะ ความเร่งเป็นบวก ความเร็วเริ่มต้นเป็นลบ หมายความว่าอะไร หมายความว่าทิศทางมันตรงกันข้ามกันถูกไหมคะ ซึ่งการที่ทิศทางมันตรงกันข้ามกันแบบนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ไป ในแนวโน้มที่เหมือนกับว่าจะมีความเร็วที่ช้าลงนั่นเอง หรือเคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเองค่ะ ทันนะเพราะฉะนั้นพี่จึงได้ข้อสังเกตข้อที่3มานั่นเองค่ะว่า วัตถุนะคะที่มีความเร่งเป็นบวกไม่จำเป็นว่าจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น และในทำนองเดียวกันค่ะ วัตถุนะคะ ที่มีความเร่งเป็นลบ วัตถุที่มีความเร่งเป็นลบ ก็ไม่จำเป็นว่า วัตถุจะช้าลงค่ะ วัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงนะ มันไม่จำเป็นเสมอไปนั่นเอง เพราะว่าบวกลบเนี่ยของแต่ละตัวบอกแค่ทิศทางเนาะ อันนี้พี่ย้ำเลยนะคะ บวกลบแต่ละตัวบอกแค่ทิศทาง แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเร็วขึ้นหรือช้าลง ให้เราไปเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งว่าเครื่องหมายเหมือนกันไหมนั่นเอง ทันนะคะ โอเค ตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ แล้วเราก็ได้เฉลยของข้อนี้ไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็คือตอบไปเลยว่าความเร่งเป็นบวกเนี่ยไม่จำเป็นว่าวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น มันจะเร็วขึ้นหรือช้าลง ให้ดูว่ามีทิศทางเดียว หรือทิศทางตรงกันข้ามกับความเร็วตอนเริ่มต้นนั่นเองค่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบเมื่อกี้แล้วเนาะ ตรงนี้นะ เราได้คำตอบในข้อที่ 2แล้วเนาะ ซึ่งอยู่ในข้อสังเกตตรงข้อที่3งั้นเรามาสรุปกันเลยค่ะ สรุปของข้อนี้นะคะ ก็คือ พี่เนี่ยได้อธิบายความเร่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้น้องรู้ว่า ข้อนี้เราควรตอบไปในแนวไหน ซึ่งในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ความเร่งที่มีเครื่องหมายเป็นบวกเนี่ย วัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเสมอใช่หรือไม่อย่างไร โดยนะคะ โดยพี่อธิบายความเร่งไปว่าความเร่งคือการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว ซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ โดย การที่ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ทำให้ความเร่งของเราเป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วย ซึ่งเราต้องพิจารณาทั้งขนาดและทิศทางนั่นเองค่ะ และเราก็ได้สูตรของความเร่งมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วเราก็ได้สูตรของความเร่งมานะคะ ว่าเป็น AAV นะคะ เท่ากับ delta V ส่วน delta T ค่ะ แล้วพี่ก็ได้ให้ข้อสังเกตว่า ถ้าหากว่าความเร็วเริ่มต้นหรือ VI นะคะ ถ้าหากความเร็วเริ่มต้นหรือ VI และความเร่งนะคะ มีเครื่องหมายเหมือนกัน เราจะได้ว่าตัวความเร็วเริ่มต้น แล้วก็ความเร่งหรือ A ตรงนี้นะคะ มีทิศทางเดียวกันนั่นเอง แล้ววัตถุก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นค่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากว่า VI และ A นะคะ หรือความเร็วเริ่มต้นกับความเร่ง มีเครื่องหมายที่ตรงกันข้ามกันนะคะ จะได้ว่าทิศทางเนี่ยตรงข้ามกัน ส่งผลให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงค่ะ และในข้อที่2นะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกและลบเนี่ยจะบ่งบอกทิศทางของปริมาณเวกเตอร์นั่นเองค่ะ ไม่ได้บ่งบอกว่าจะเร็วขึ้นหรือช้าลง แต่บอกแค่ทิศทางของปริมาณเวกเตอร์นั้น และถ้าหากเราอยากพิจารณาขนาดนะคะ เราห้ามดูเครื่องหมาย เราต้องสนใจเพียงแค่ตัวเลขนั่นเองค่ะ และข้อสังเกตข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือวัตถุนะคะ มีความเร่งเป็นบวกเนี่ย ที่มีความเร่งเป็นบวกเนี่ย ไม่จำเป็นว่าวัตถุจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น และวัตถุที่มีความเร่งเป็นลบ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็เป็นคำตอบในข้อที่2นั่นเองนะคะ โดยเหตุผลก็คือตามข้อที่1และ ตามข้อสังเกตข้อที่1แล้วก็ข้อที่2เลยนั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวพี่เขียนเพิ่มเติมให้นิดนึงก็ได้นะคะว่า น้องจะถ้าหากเป็นข้อสอบอัตนัยน้องอาจจะเขียนตอบได้ในลักษณะนี้ค่ะก็คือ เราจะตอบว่า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเครื่องหมายบวก บอก ทิศทาง ของความเร่ง เครื่องหมายบวกนะบอกทิศทางของความเร่ง ถ้าความเร็วเดิมอันนี้พี่ยกกรณีเป็นตัวอย่างนะถ้าความเร็วเดิม เป็นบวกอยู่แล้วนะคะก็คือความเร็วตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นบวก ตรงนี้คือ vi เนาะส่วนความเร่งตรงนี้คือ a เนาะ ถ้าหากว่าความเร็วเดิมเป็นบวกและความเร่งเป็นบวกเนี่ยแน่นอนว่าวัตถุ จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่นะคะตรงนี้แต่ ถ้าความเร็วเดิมเป็นลบ หรือมันคือกรณีที่ ความเร็วต้นเนี่ยเป็นลบถูกไหมคะ เราจะได้ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะตรงนี้ก็คือแนวทางการตอบนั่นเองอีกรอบนึงนะที่จะสรุปให้สำหรับคำตอบข้อนี้ค่ะก็คือไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้าเครื่องหมายบวกเนี่ยมันจะบอกแค่ทิศทางเท่านั้นนะคะแล้วถ้าหากว่า ความเร็วเดิมเนี่ยเป็นบวกนะความเร็วเดิมเป็นบวกวัตถุก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นแต่ถ้าหากความเร็วเดิมเป็นลบนะคะหรือความเร็วตอนเริ่มต้นเป็นลบเนี่ยวัตถุก็จะช้าลงนั่นเอง และตรงนี้ก็คือแนวคำตอบสำหรับในข้อนี้นั่นเองค่ะ โอเคนะ ค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้